สวัสดีครับ ผมนายสมเกียรติ ใจพันธุ์เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ คณะเภสัชศาสตร์ม.นเรศวร วันนี้จะมาแนะนำสาธิตวิดีโอการใช้งานของเครื่อง freeze dry นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาใช้เครื่อง freeze dry เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าเครื่อง freeze dry คืออะไร freeze dry คือการทำแห้งของตัวอย่างแบบแช่เยือกแข็งนะครับ ก็คือการนำตัวอย่างไปทำให้เป็นผลึกน้ำแข็งก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมีการลดความดัน เพื่อให้ผลึกน้ำแข็งเกิดการระเหิดเป็นไอนะครับ กระบวนกระบวนการ freeze dry นะครับ หลักๆ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนนะฮะ ก็คือขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือการ pre-freezing ซึ่งการ pre-freezing เนี่ยคือเป็นการลดอุณหภูมิของตัวอย่างเพื่อให้ตัวอย่างเกิด เป็นผลึกน้ำแข็ง ซึ่งวิธีที่เรานิยมใช้ก็คือเราจะนำตัวอย่างไปแช่ที่ลบแปดสิบองศา ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนของ main drying ซึ่งขั้นตอนของ main drying เนี่ยจะเป็นการ หรือเป็นขั้นตอนของการลดความดัน เพื่อให้น้ำที่อยู่ในสถานะของแข็งเกิดการระเหิด ให้กลายเป็นไอนะฮะ ขั้นตอนที่สามก็คือ final dry นะครับ final dry เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการกำจัดความชื้นที่หลงเหลือจากขั้นตอนของ main drying ส่วนประกอบหลักๆของเครื่อง freeze dry นะครับผมก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักก็คือ หนึ่ง chamber นะครับชุดนี้นะฮะทำหน้าที่เป็นภาชนะบรรจุตัวอย่างนะครับ สอง คอนเดนเซอร์ ซึ่งคอนเดนเซอร์จะมีลักษณะเป็นขดลวดนะครับผมตัวนี้ทำหน้าที่ดักจับไอระเหิดของตัวอย่างนะครับ สาม vacuum pump นะครับ ซึ่ง vacuum pump เนี่ยจะทำหน้าที่ ลดความดันในระบบให้ต่ำนะฮะ แล้วก็เพื่อ ให้เกิดการระเหิดของน้ำ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นตัวกำหนดทิศทางการดูดไอน้ำที่จะระเหิดจากตัวอย่างเข้ามายังคอนเดนเซอร์นะครับผม เรามาดูภาชนะบรรจุที่ใช้เตรียมตัวอย่างนะครับ ก่อนที่จะนำตัวอย่างไปแช่แข็งที่ลบแปดสิบองศา ภาชนะเราที่ใช้เตรียมก็จะมีสองประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือภาชนะที่เป็นถาดนะครับ สอง ภาชนะที่เป็นขวดแก้วนะครับ เรามาดูปริมาณว่า ตัวอย่างที่เราจะใส่เข้าไปใน ภาชนะที่เป็นถาดจะอนุญาตให้ใช้ที่ ปริมาณสองร้อยมิลลิลิตร นะครับผม ถ้าเราใช้ตัวอย่างที่มากกว่า สองร้อยมิลลิลิตร จะทำให้ตัวอย่างที่เราเอาไป แช่ freeze dry นะครับ จะเกิดการแห้งช้านะครับผม หลังจากนั้น ภาชนะที่เป็นแก้วเราจะอนุญาตให้ใช้ตัวอย่างที่ใส่เข้าไปในภาชนะที่เป็นแก้วนะครับผม สิบห้ามิลลิลิตร นะฮะ หลังจากที่เราเทตัวอย่างเสร็จแล้ว ให้นำสายสัญญาณ หรือเรียกอย่างว่า probe conduct ใช้สำหรับวัดอุณหภูมิของตัวอย่างหลังจากที่เรานำตัวอย่างเข้าเครื่อง freeze dry นะครับผมก็คือนำไปแช่ที่ลบแปดสิบองศาเพื่อให้ตัวอย่างแข็ง สายสัญญาณชุดที่หนึ่งจะเชื่อมต่อกับตำแหน่งของทางด้านซ้ายสุดของ chamber นะครับผม และสายสัญญาณชุดที่สองจะมีสีแดงให้ต่อกับณจุดตำแหน่ง สัญลักษณ์ใน chamber ที่มีสี แดง เหลือง เขียวเท่านั้นและสามตำแหน่งนี้สายสัญญาณสามารถสลับกันได้ครับ ขั้นตอนการใช้งานของเครื่องนะครับผมขั้นตอนลำดับที่หนึ่ง เราต้องมาหมุน หมุนปิดวาล์ว ช่องเติมอากาศก่อนนะครับโดยการหมุนทวนย้อนสัญลักษณ์นะครับผม จุดที่สองจุดเดรนน้ำ หมุนปิดด้วยนะครับ จุดที่สามเรามาเปิดเครื่องนะครับผมสัญลักษณ์อยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะฮะผมการเปิดเครื่อง เมื่อเราเปิดสวิตช์เราจะเห็นว่าหน้าจอเขาจะโชว์โหมด Standby ปุ่ม Run นะครับ ปุ่ม Knob หรือเรียกว่าปุ่มควบคุมการทำงานของเครื่องนะครับผม แล้ว หน้าจอหรือ display ของเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการ warm เครื่องนะครับผมให้ มา ใช้จุด knob หรือปุ่มควบคุม การทำงานของเครื่องหมุนซ้ายหมุนขวาจะสังเกตเห็นว่า หน้าจอของเครื่องนะฮะมี สัญลักษณ์กรอบสี่เหลี่ยมเลื่อนตามการหมุนของเรานะครับผม เริ่มการทำงานให้เข้าไปที่โหมด manual นะฮะผม เมื่อโหมด manual มีสัญลักษณ์ของกรอบสี่เหลี่ยมแล้วให้กด ปุ่มควบคุมการทำงานหนึ่งครั้งหลังจากนั้นหมุน ซ้ายหรือขวาลงมาที่โหมด Freezing Warm Up วี พี นะครับแล้วก็กดปุ่มยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะฮะหลังจากนั้น มากดที่ Run นะครับผมปุ่มนี้ หลังจากที่เรากดปุ่ม Run แล้ว เครื่องหรือ Chamber จะเริ่มทำงานนะฮะหลังจากนั้นประมาณสักห้านาทีปั๊มก็จะเริ่มทำงาน ก่อนที่เราจะนำตัวอย่างเข้ามาใส่ได้นะครับผมต้องรอให้เครื่อง warm ระยะเวลาประมาณยี่สิบนาที หลังจากที่เรา warm เครื่องไว้ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับผมให้เรานำตัวอย่างที่เราได้ทำการแช่แข็งณลบแปดสิบองศาเซลเซียสมาก่อนหน้านั้นแล้ว นำมาใส่ บน heating shelf นะครับผมการใส่ลักษณะของตัวอย่างก็จะมีสอง ประเภทประเภทที่เราเตรียมตัวอย่างใส่ถาดนะครับผม ส่วนตัวอย่างประเภทที่เราเตรียมใส่ขวดให้ นำ heating shelf ออกหนึ่งชั้นนะครับ เราจะได้มีพื้นที่ เพียงพอสำหรับการนำตัวอย่างประเภทที่เป็นขวด เข้าไป วางไว้ใน heating shelf นะครับผมหลังจากนั้น ให้ทำการครอบด้วย ฝาครอบนะครับผม หลังจากที่ฝาครอบเสร็จแล้วให้เรากลับมาที่ โหมดแมนนวลนะครับผม โดยใช้ปุ่ม ควบคุมการทำงานกดไปที่ปุ่มแมนนวลนะครับ เลื่อนสัญลักษณ์กรอบรูปสี่เหลี่ยมมาโหมด main dry ทำการกดปุ่ม หนึ่งครั้งเราจะได้ยินเสียงเครื่อง ปั๊มเปิดวาล์วการทำงานครับผม หลังจาก โหมด main dry เราจะใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงตามโปรโตคอลของเรานะครับผม และก่อนที่เราจะนำตัวอย่างออกให้มาทำการ กดปุ่ม manual นะครับมาที่หมุนมาที่ Final Dry แล้วเราจะ กดยืนยันอีกรอบหนึ่งโหมด Final Dry นี้คือเราจะกดก่อนการนำตัวอย่างออกสี่ชั่วโมงนะครับผม ขั้นตอนต่อไปคือการนำตัวอย่างออกจากเครื่องนะครับอันดับแรกเราต้องมาดูว่าก่อนที่เราจะนำตัวอย่างออกจากเครื่องอ่ะอ่าต้องมาดูจุดว่าอ่าจุดแรกก็คือ จุดระยะเวลานะครับว่าณจุดนี้ ถึงระยะเวลาตามโปรโตคอลที่เรากำหนดไว้แล้วหรือยังนะครับผมเช่นเราตั้งโปรโตคอลไว้ตั้งแต่เริ่มการนำตัวอย่างเข้าจนถึงการนำตัวอย่างออกใช้ระยะเวลาเจ็ดสิบชั่วโมงอ่าจุดนี้แสดงว่าเราสามารถนำตัวอย่างออกได้แล้ว จุดที่สองจุดที่สำคัญอีกจุดนะครับเราต้องมาเช็คดูว่า product หนึ่งและ product สองก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิตัวอย่างว่าณปัจจุบันของตัวอย่างของเราแห้งหรือแล้วหรือยังเราสามารถเช็คได้โดยก็คือจาก product หนึ่ง แสดงบวกยี่สิบแปดองศาเซลเซียสแสดง product สองแสดงบวกสิบเจ็ดองศาเซลเซียสจากค่าณปัจจุบันแสดงว่าอุณหภูมิของตัวอย่างณตอนนี้ เข้าใกล้อุณหภูมิ ของห้องนะฮะจึงสามารถที่จะเอาตัวอย่างออกได้ครับผมหลังจากที่เราเช็คเวลาและอุณหภูมิ จากตัวอย่างข้างต้นแล้วอันดับต่อไปก่อนที่เราจะนำตัวอย่างออกให้มากดปุ่ม Standby ไปนะครับเราจะมาดูวาล์วทางด้านซ้ายของเครื่องซึ่งวาล์วนี้จะอยู่ตำแหน่งด้านบนนะครับอ่าณจุดนี้จุดนี้คือวาล์วเติมอากาศนะครับเวลาเราเปิดให้เราค่อยๆหมุนไปทางด้านซ้าย ของเครื่องนะครับ วาล์วนี้ มีไว้สำหรับเพื่อเติมอากาศจากด้านนอกเข้าไปด้านในเนื่องจากด้านในเป็นสุญญากาศอยู่นะฮะก็คือหลังจากที่เราเติมอากาศเข้าไปแล้ว เราจะได้ยินเสียงอากาศ เข้าไปทดแทน ด้านในนะครับเสียงจะมีเสียงดัง หลังจากที่เราหมุนวาล์วด้านซ้ายไปแล้วครับเสียงอากาศที่เข้าไปแทนที่นี้จะไม่มีเสียงแล้วอ่าอันดับต่อไปเราจะมา ยกฝาครอบขึ้นนะครับต้องค่อยๆยกขึ้นลักษณะขึ้นเป็นแนวตรงนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าตัวอย่างเราแห้ง ลักษณะของตัวอย่างนะครับตัวอย่างเราแห้งพร้อมที่จะนำตัวอย่างไปเก็บ นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาปิดสวิตช์ของเครื่องนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านขวามือนะครับจุดนี้นะครับผม หลังจากที่เรานำตัวอย่างออกจากเครื่องเสร็จแล้วนะครับอ่าถ้าเรามาดูอีกจุดหนึ่งก็คือวาล์วปล่อยน้ำจากเครื่องนะฮะจุดนี้ให้เราหมุนไปทางด้านซ้ายตามลูกศรนะครับ วาล์วนี้ มีไว้สำหรับเพื่อปล่อยน้ำ จากเครื่องหลังจากที่น้ำแข็งที่เกาะคอนเดนเซอร์เขาละลายนะครับผมก็จะไหลจากวาล์วตัวนี้ออกมาตามท่อ ลงสู่ถังน้ำทิ้งครับผม